เดี๋ยวทหารสองคนดีกว่าถ้าล้มเยอะบอกเลยบอกทหารสองคนตั้งดีกว่า จะเร็วแล้วก็รีบวิ่ง
เอาไหม10 ชุด
พอแล้วพอ
ลงไปทีละสองคนเลย ชุดที่หนึ่งครับบันทึกแต้ม
ไม่เหลือแค่2 ชุด
เต็ม ชุดที่หนึ่ง เต็ม
ผมจะสอนดีกว่า
ยิงแล้วเหนื่อยเลย ตัวเองมีสองสกอร์แล้วยิงแล้วเหนื่อย
ชุดที่หนึ่งชุดที่สองเต็ม
เต็ม
ส่งกล้องให้เลย จับพัสอาที่จะบีบตัว
เต็ม
สามเต็ม
เต็ม ชุดเท่าไหร่ครับ ไปชุดที่ห้านะครับ เต็ม ช้าดิ
ไม่ต้องรีบ
เต็ม
เล็งเลยมึงเล็งอย่างเดียวเลย วาดก็ค่อยวาดเข้าไปเป็นหน้าตายแรกยิงเน้นๆเลย
เต็ม
ไม่อยากอายเลย ไปบ้านไม่มีใครรู้แล้ว
ชุดที่แปด
เขามีเข้าช่วยหลานเยอะนะ
ผมไม่กลัวคน อาจจะได้เฟซบุ๊กผมแน่เลย กลัวจะไปโผล่
เต็ม ไปชุดที่เก้าครับ
ชนะก็ได้ที่ห้าของผม
น้ำใจ
ก้นของผมไปอ่ะ
แลกเปลี่ยนน้ำใจกัน
ไม่เป็นไรครับ
เดียว
อุตส่าห์ยิงปืนได้ถ้วยแล้วนะ
1 0 2
ขอโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
ชุดแรกเอาให้ล้มก่อน เจ็ดชุดก็วาดไป
ชุดที่อะไร
58
เต็ม
ไปชุดแถม
โอ้โหตัวกลางว่ะ
สุดท้ายครับชุดแถม
ตัวกลางอ่ะพี่น่าจะได้โดนแล้วไปชุดแถมครับ
เต็ม จบครับ
6 9อ้าวคิว